สวัสดีครับวันนี้พามาดู ไร่มันสำปะหลังอีกแล้วนะครับวันนี้พามาดูแปลงเล็กนะครับแปลงที่ปลูก ทดลองดู อันนี้จะเป็นพันธุ์แขกดำแต่ก็จะมีพวงเพชรผสมนะครับ ก็คือแปลงนี้ผมจะปลูกแบบ ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะแต่ว่าไม่ใช่แปลงอินทรีย์เพราะว่าตอนแรกผมก็กำจัดหญ้าไปแล้วนะครับโดยการใช้ เครื่องจักรแล้วก็ คนถากหญ้านะครับแล้วมันก็เกิดขึ้นมาอีกนะครับผมก็เลยใช้ วันนี้ประเด็นคือจะพามาดูว่า ยาไกลโฟเซต48หรือว่ายาดูดซึมเนี่ยใช้กับมันอายุประมาณ2เดือนครึ่งเนี่ยแปลงนี้อาจจะปลูกทีหลังแปลงนู้นนะครับแปลงใหญ่เรา แล้วก็ มันสำปะหลังที่เพิ่งเกิดได้ยังไม่ถึงเดือนเนี่ยเขาจะมีผลกระทบไหมก็คือเป็นมันที่ผมแซมนะอีกทีหนึ่งเนาะมาแซมดูนะครับ ผมก็ใช้ถังเป้16 ลิตรนะครับ ใส่ยาตามส่วนผสมแล้วก็ ใส่ยาคุมด้วยนะ ของคาปัว แล้วก็มาดูผลนะครับผม อันนี้คือหญ้าหวายนะ เขาก็เริ่ม ดูดกินสารตรงนี้ไปแล้วก็ เริ่มตายแล้วนะครับบางส่วน ผมใช้หัวฉีดแบบที่ เป็นรูป ฉีดออกนะครับ ซ้ายขวา พ่น ตามร่องนะครับ ผมก็ใช้ลักษณะจับอย่างนี้พ่นไปไม่ได้แก่งนะ แล้วก็พยายามไม่ให้ ละอองเนี่ยโดนมันนะครับ เราจะมาดูผลกระทบก่อนว่ามันจะเป็นไรไหม สำหรับมันใหญ่เนี่ยโดยรวมแล้วไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่ามันเล็กเนี่ยอันนี้สังเกตได้จากยอดนะครับ คิดว่าละอองเล็กๆเขาน่าจะโดนนะ ก็มีการ เนี่ยใบก็เริ่ม แห้งแล้วไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะเนี่ย โดนนะครับ แต่หญ้าเล็กๆเนี่ยเขายังไม่มีผลอะไรนะครับ ยังไม่ตายแต่ว่าหญ้าอีใหญ่อย่างเงี้ยตายแล้วนะครับเนี่ยเริ่มเหลืองแล้วนะครับ เครือนะครับเครือ ยอดไหม้แล้วครับ แต่พวกนี้ก็โดนนะแต่ยังไม่ตายหญ้าหวาย เนี่ย มันที่ผมปลูกแซมไว้มีผลกระทบนะครับต่อมันเล็ก แต่ว่ามันใหญ่ขนาดเนี่ยไม่มีผล แต่ว่าต้องไปดูที่หัวอีกว่าเขาจะลงหัวหรือเปล่านะครับ วิธีนี้ผมก็ได้ไปเปิดดูใน YouTube นะครับว่ามันอายุ1เดือนไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าฉีดโดนอ่ะเป็นแน่แต่ว่า ถ้าไม่โดนเนี่ยอย่างเช่นต้นนี้ไม่น่าจะโดนนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ครับ ฉีด นี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมปรับไม่แรงนะ ผมปรับไม่ค่อยแรง ดูโซนนี้กันใบล่างก็ไม่เป็นไรนะครับผม นี่ อันนี้โดนหรือเปล่า นี่ผมอาจจะแกว่งโดนนะนี่ ยอดโดนยอดไปแล้วครับ ไม่น่าเหลือ นะครับ นี่ครับ แต่มันใหญ่นะ ไม่เป็นไรนะครับมันต้นใหญ่ไม่เป็นไร แต่ต้นเล็กเนี่ยเป็น ควรเลี่ยงนะครับต้นเล็กผมบอกเลยว่าไกลโฟเซต 48เนี่ย ไม่ควรฉีดสำหรับมันเล็ก ทางที่ดีคือลองใช้กลูโฟซิเนตดูนะครับ กึ่งเผาไหม้ดูดซึม อันนี้ฉีดมาดินตอนดินมีความชื้นนะครับแล้วก็วันต่อมาฝนตกปล่อยๆไม่ได้แรงมาก นะครับ มันใหญ่ไม่เป็นไรเห็นไหม พวกนี้ตายหญ้าตายแต่ว่า ใบเนี่ยเขายังเขียวอยู่เลย นะครับยังเขียวอยู่เลย แต่มันเล็กเนี่ยนะ นี่ ดูตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้เอาหญ้า ก็ตายดีนะครับสำหรับหญ้าใหญ่ตายดี นะครับ นี่มันต้นใหญ่ก็ อันนี้น่าจะฉีดสูงนะครับน่าจะโดนใบเต็มๆก็เหลืองอยู่ นะครับ นี่เครือก็ยอดไหม้แล้วครับนี่ นี่ครับ แต่ว่าผมไม่ได้ผสมสารจับใบนะครับผม โอเค นี่หญ้าเล็กๆก็เริ่มเหลืองแล้ว คุ้มค่านะครับโอเคประมาณนี้ครับคลิปนี้